สวัสดีค่ะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel นะคะสำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะไขคำตอบว่าแบนเนอร์รับชุดตรวจโควิดฟรีบนเป๋าตังหายไปไหน ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลได้มีการให้คนไทยที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั้นสามารถที่จะทำแบบประเมิน เพื่อรับชุดตรวจโควิดฟรีได้ถูกต้องไหมคะ ซึ่งปัจจุบันนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถรับชุดตรวจโควิดได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาติดตามกันดูค่ะว่าแบนเนอร์รับชุดตรวจโควิดฟรีย้ายไปอยู่ที่ไหน และใครที่จะสามารถทำแบบประเมินแล้วรับชุดตรวจได้บ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังของเรากันเลยนะคะ เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะ จากนั้นใส่รหัสพินหกหลักให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อมาที่หน้าแรกของแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะคะ ให้เราเลือกไปที่กระเป๋าสุขภาพค่ะ อยู่ที่มุมบนตรงนี้นะ ตรงกลางนี้เลยนะคะ อันที่สองค่ะ ต่อจาก G-Wallet ก็คือกระเป๋าสุขภาพนั่นเอง คลิกเข้าไปที่กระเป๋าสุขภาพได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะเข้ามาที่หน้าหลักของกระเป๋าสุขภาพแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราคลิกที่หน้าหลักของกระเป๋าสุขภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นให้เราสไลด์ไปทางด้านขวามือนะคะ สไลด์ไปด้านขวามือแบบนี้นะ แล้วเราก็จะพบกับแบนเนอร์ชุดตรวจโควิดฟรีอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูเลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วให้เราดูรายละเอียดเงื่อนไขในการรับชุดตรวจของเขาก่อนนะคะ ซึ่งเขาจะระบุเอาไว้ชัดเจนทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันค่ะ อยู่ตรงนี้นะ ข้อแรกบอกว่ามีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ข้อที่สอง ทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจ ข้อที่สาม รับชุดตรวจที่หน่วยบริการครั้งละหนึ่งชุด และข้อที่สี่ ขอรับชุดตรวจได้ใหม่ใน สิบสี่ วันถัดไป นับตั้งแต่วันที่ขอรับชุดตรวจครั้งล่าสุดค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเงื่อนไขมีเปลี่ยนแปลงคือข้อหนึ่งถูกไหมคะ มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จึงจะมีสิทธิ์ในการทำแบบประเมินได้ค่ะ ต่อมาตรงนี้ก็คือการทำแบบประเมินนะคะ ถ้าใครที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.อยู่ก็สามารถที่จะทำแบบประเมินเพื่อรับชุดตรวจโควิดได้ฟรีตามที่เขาแจ้งเงื่อนไขเอาไว้ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยังคงเดิมค่ะในเรื่องของเงื่อนไขในการรับชุดตรวจที่หน่วยบริการเขาก็แจ้งเอาไว้แบบนี้อยู่แล้ว ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ เปลี่ยนแปลงเฉพาะเงื่อนไขตรงนี้เท่านั้นเองค่ะ ที่จะต้องมีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ สามารถทำแบบประเมินเพื่อรับชุดตรวจได้ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมนะ ถ้าใครที่มีสิทธิ์ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ส่วนของฝ้าย ฝ้ายลองทำให้ดูก็ได้ค่ะ เพราะฝ้ายเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีสิทธิ์แล้วนะคะ จากที่ในอดีตเคยมีสิทธิ์ทำแบบประเมินเพื่อรับชุดตรวจโควิดได้ฟรี ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ เพราะว่าสิทธิ์ไม่ตรงตามเงื่อนไขค่ะ เขาขึ้นแจ้งแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีสิทธิ์ก็จะขึ้นแจ้งแบบนี้ ถ้าใครมีสิทธิ์ก็สามารถไปต่อได้ในการทำแบบประเมินนะคะ แล้วก็ไปรับชุดตรวจที่ร้านค้าหรือว่าร้านขายยาที่เข้าร่วมรายการได้เลยนะคะ ผู้มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเท่านั้นที่สามารถทำแบบประเมินเพื่อขอรับชุดตรวจได้ หากมีความเสี่ยงหรืออาการของโควิด สิบเก้า กรุณาติดต่อโรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่มีค่ะ ก็สิทธิ์ไม่ตรงตามเงื่อนไขแปลว่าอะไร ก็แปลว่าฝ้ายมีสิทธิ์ข้าราชการนั่นเองค่ะ ก็เลยไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะคะ ก็กดตกลงปิดไปค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีสิทธิ์นะ ส่วนถ้าใครมีสิทธิ์ถ้าทำแบบประเมินได้ ก็จะสามารถทำขั้นตอนต่อไปได้อยู่แล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้คำตอบไปแล้วเรียบร้อย จะได้ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าปัจจุบันแบนเนอร์รับชุดตรวจโควิดฟรีนั้นมันหายไปไหนจากแอปเป๋าตัง ยังอยู่นะคะ อยู่ในกระเป๋าสุขภาพ แต่ว่าระบุว่าต้องเป็นเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสปสช.เท่านั้น จึงจะสามารถทำแบบประเมินเพื่อขอรับชุดตรวจโควิดได้ฟรีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ